Murderdrones reaction เฮ้ก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับก็ผมเบสครับก็วันนี้ผมจะมา reaction นะครับก็วันนี้นะครับผมจะมา reaction murderdrones นะครับก็การ์ตูนที่ผมชอบนะก็ตั้งโปรไฟล์ไว้แฮ่ๆชุดคุมเสียอย่าไปสนใจหน้าผมก็แล้ววันนี้ผมอาจจะทำคลิปนิดนึงแล้วครับก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรแล้วครับผมก็อาทิตย์นี้ผมอาจจะได้ทำ reaction นะครับเฮ้ยก็รับรองว่าสนุกเนี่ยมันสนุกมากกว่าเดิมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับก็ขอไม่พูดอะไรมากวันนี้ครับก็ reaction นะครับผมแน่นะครับผมก็ไป ของช่องพี่เมงนะครับผมก็เพื่อเป็น episode วันที่
พวกเราคือ Worker Drone หุ่นยนต์ไร้คนขับที่ช่วยมนุษย์ขุดดาวเคราะห์นอกระบบสำหรับบริษัทแม่ในอวกาศของเรา เจสซี่ เจนสันในอวกาศ
กลัวแล้วกลัวแล้ว
ใช่เราถูกมองว่าเป็นแค่ตัวล้างกระจกแต่ไม่ใช่ว่าเราปฏิวัติหรือฆ่ามนุษย์ทิ้งทั้งหมดสักหน่อย
ไม่เป็นพระเจ้านะ กลัวแล้ว
ส่วนใหญ่พวกเขาจัดการกับสิ่งนั้นได้ดีด้วยตัวเองอยู่แล้ว
โอ้โห โอ้ episode
ในที่สุดพวกเราก็มีอนาคต
ว่าจริงๆ
น่าเสียดายที่บริษัทแม่ของเรา ไม่ชอบแนวคิดที่จะหนีจากการเป็น AI
ดูไปเรื่อยๆก็สนุก แต่ผมชอบก็คือคลิปดีผม What
murderdrone หุ่นยนต์เพชฌฆาต
ให้เสียง
ให้เสียงภาคภาษาไทยโดย MTH
อะไรคือสิ่งที่ผู้ปกครองของพวกเราทำไว้ในอดีต
What is that?
ในขณะที่สร้างยอดแหลกแห่งซากศพงั้นเหรอ
What?
ห้องซ่อนตัวอยู่ใต้น้ำแข็งหลังประตูโง่ๆ3 บาน เหมือนพวกเรากำลังรอความตายอ่ะ
เออว่ะ
ยังไงก็ตามนั่นแหละเป็นเหตุผลว่าทำไมโปรเจกต์ของฉันถึงได้ห่วยแตกขนาดนี้
ชอบผม
โอ้ยอย่าหันมาอย่างนี้โว้ย
พวกคนโง่เอ้ย มันยังใช้งานไม่ได้ มันยังใช้งานไม่ได้ ใครบอกว่ามันใช้ไม่ได้ผล บางทีมันอาจจะใช้ได้
What
ฮ่า อู ซี่การบ้านของเธอคือโจทย์ปัญหาเรื่องการซื้อแตงโมไม่ใช่เหรอ
What is that? เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
โอ้และเครื่องแปลงไฟตอนแบบขยายพันธมิตรนี่นับรวมไหมอ่ะ
กลัวไม่ใช่แล้ว
ไม่ เธอรู้ไหมว่าเครื่องโฟตอนอะไรของเธอเนี่ยมันมีค่าแค่2คะแนนในรูบริกเท่านั้น ว่าแต่มันควรจะเป็นสีนั้นเหรอ
What is that? What is that? ว้าว รอมาตายแล้ว
เสียดายอ่ะมันไม่ฆ่าจะแฮะโอ้พระเจ้าช่วยแย่จังนะ
<laughs> ยัง toxic เหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนเลยนะแชท toxic จนแทบไม่มีทางแก้เลย
โอ้
โอ้ว้าวซี่ฉันได้ยินมาว่าเธอ
ฉันเป็นวัยรุ่นขี้โมโหแท้ช่วยเหอะ
ขี้โมจริงๆกลัวแล้ว
และก่อนหน้านั้นรู้จักชื่อฉันได้ไงคนเต็มใจบอกไง
กลัวแล้ว
<laughs> ฉันว่าทุกคนคงจะรู้จักลูกสาวของคาเดียนะแต่ว่านั่นอาจจะทำให้ความลับของเธอครึ่งหนึ่งถูกเปิดเผยเลยนะ
คาดอแมน น่าจะเป็นพ่ออูซี่แล้วมั้ง
ปัญหาพ่อง่อยๆตลกจัง
ผมชอบก็คือตอนที่ 3กับตอนที่ 4 เลย <laughs> อยากชอบ
แล้วนายมาทำไมคันโยกของนายแข็งเป็นหรอ
เอา
มันเกิดขึ้นได้จริงเหรอ
What
เยี่ยมไปเลย เฮ้
เป็นแนวอ่ะ
ผ้าพันแผลนั้นดูแจ่มแมวมากเลยนะ
โอ้
โอ้อิ๋วบ้าฉันเกลียดที่นายพูดแบบนั้น
อีนี่มันก็ร้องอีก
แล้วนั่นอะไรอ่ะ
ปืนกากาโง่ๆ
กว้างงาน
ถึงจะไร้สาระแต่มันใช้ได้ยอดเยี่ยมมากคืนนี้ฉันจะย่องไปที่murderdronesที่นั่นเพื่อเอาอะไรชิ้นสุดท้ายฉันจำเป็นต้องกอบกู้โลกและได้ความเคารพจากพ่อและชาวโลกแต่ส่วนใหญ่ความเคารพจากชาวโลก
โอ้ กลัวแล้ว
โอ้แต่
กลัวแล้ว
พ่อเธอสร้างประตูป้องกันแล้วไม่ใช่เหรอเราไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นมันฟังดูน่ากลัวและบีบคั้นอารมณ์มากๆที่เธอเพิ่งพูด
อย่ามาโต้แย้งความคิดเห็นของฉันนะโว้ย
What
อ๋อจอนขอโทษจอนไม่ได้คิดว่า
จวยเอ้ย ที่จริงฉันไม่ได้โกรธนายหรอกมันแค่เรื่องฮอร์โมน
เอา อย่างชอบว่ะ <laughs> ดูแล้วมันก็เหมือน แต่มีทฤษฎี อย่างชอบอ่ะ โอ้
โอ้โรโบตาลือ
เจ้านั่นลูกกำลังจะ
ว่าแล้ว
ไปที่ไหนล่ะ
แอบไปมีชู้กับแฟนหนู ก็ประมาณนั้นแหละค่ะ
What? What?
ฮ่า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 จริงจังดิ
โอ้
เออก็ได้ก็ได้ พ่อจำหนูได้ละ หนูจำเป็นต้องไปวัดกลไกไฮดรอลิกภายนอกของไอ้เจ้าประตูหนึ่ง เพราะนั่นคือโครงการที่หนูกำลังทำเพื่อโรงเรียน
กลัวไม่ใช่แล้ว
ประตูบานใหญ่ๆ เหมือนกับที่พ่อสุดหล่อของหนูทำ หนูแค่อยากเข้าร่วมกลุ่ม VDF และซ่อนตัวอยู่หลังประตู
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
เหมือนพวกขี้ขลาดที่เล่นไพ่ประมาณนั้น
โอ้โหดีเลย แต่เราไม่ได้แค่เล่นไพ่หรอกนะ
กลัวเล่นแล้วไพ่
คานคุณช่วยซื้อไพ่แพ็คใหม่ได้ไหม เราเล่นไพ่มากเกินไปจนเลขมันจะหายไปอยู่แล้วเนี่ย
จริง
โอ้ไงอูซี่
มีเรื่องจังซื้อไปหรอวะ
งั้น <laughs> ถ้าหนูสร้างประตูได้ดีมากล่ะก็นะ ประตูจำๆประตูเบิ่มเบิ่ม เราก็ไม่จำเป็นต้องต่อสู้กับพวกนั้นหรอก อูซี่นี่คือข่าวดี
โอ้
นี่นะประแจที่พ่อใช้ในการขันสลักเกี่ยวในประตูบานแรกของพ่อเอง และเพื่อไล่แม่ของหนูนั้นออกจากลูกเมื่อโดนสังหารพวกนั้นมาถึงเธอพร้อมกดไนโนไนพ่ออยากให้ลูกมีมันไว้นะ
ดี การบำบัดเป็นเรื่องสนุกนะ
ดีมากๆเลย
พวกลูกสาวฉันเข้าประตูมาแล้ว
โอ้ ว้าว
เธอจะออกไปข้างนอกเพื่อไปตรวจสอบสักหน่อยเกี่ยวกับประตูที่หนึ่งนะชะตากรรมประตูของลูกกำลังรออยู่นะ
โอ้ว้าวค่ะคุณพ่อ
โอ้
หนูจะออกไปแล้วนะ
ว้าวเลยครับว้าวเลย
เพราะวิธีนี้ได้ผลแบบประหลาด ไปหาประตู
โอ้
โตไวจริงๆเลยนะ
ผม รู้สึก ผมควบคุม ผม ลูก ดีมาก โอ้ เอา แล้ว ได้ แล้วยังไงล่ะ อันนี้อาจจะเป็นแบบ โอ้
โอ้ ใครบอกว่าดูอนิเมะไม่มีประโยชน์ว่ะ ไว้เอ้ย
What?
นรกชัดๆ ดูไว้นะพ่อจ๋า
ว่าแล้ว กลัวแล้ว ว้าวว้าวว้าว What? ตบไปหนึ่งที
นี่เธอเพิ่งจะตบฉันด้วยแขนนั้นหรอกเหรอ
เอา
ให้ตายเถอะวอนพูดได้ด้วย
พูดได้เลยวะ
ใช่โทษทีนะคือว่าหัวของฉันตอนนี้มันค่อนข้างที่จะแบบว่าเจ็บนิดหน่อยนะเฮ้ยนี่เธอคือเด็กใหม่ในทีมเราด้วยใช่ไหมเนี่ยเพราะว่าเธอนั้นค่อนข้างที่จะ
เออ
เตี้ยเกินไปแฮะ
เตี้ย
ฉัน Serial Destination N ยินดีที่ได้รู้จักนะฉันเป็นหัวหน้าของหน่วยในเมืองนี้
ว้าว
ไม่จริงอะคือว่าทุกคนบอกว่าฉันแม่งไร้ประโยชน์แล้วก็โคตรกากแต่ฉันไม่ควรบอกเรื่องนี้กับเธอเนี่ยแม่งเอ๋ยแต่ยังไงความซื่อสัตย์ก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดอยู่ดีอะนะ
ว้าวว้าว เยี่ย
<laughs> และก็เหมือนว่าฉันน่ะจะจำ3 ชั่วโมงที่ผ่านมาในชีวิตไม่ได้ด้วยแต่เรื่องนี้เนี่ยมันก็คลี่คลายเองแหละมั้ง
เอา
ด้วยนะ
กลัวไม่มั้งแล้ว
อ่าฮะ ฉัน ต้องไป แล้ว
โอ้
อุ๊บเธอบาดเจ็บเหรอแค่เอาเข้าปากก็พอแล้วน่ะน้ำลายของพวกเราทำให้นาโนไนท์เป็นกลางไม่งั้นฉันก็คงถอดใจกับงานนี้ไปแล้วแหละนะ <laughs>
What?
และจากน้ำลายของเราที่หมายถึงคือ น้ำลายของหุ่นฆาตกร
น้ำลายของหุ่นฆาตกร
โอเค เฮ้ย ไปแวะจอดตรงนั้นกันเถอะ
อีนี่ก็ทำนะ
ได้ฉันชอบทำอะไรก็ได้
เออ
หวานแฮะ <laughs> ได้ลองสิ่งใหม่ๆก็ดีเหมือนกันนะ
เราจะไม่พูดถึงเรื่องนั้นอีก
พูดถึงเรื่องอะไรอ่ะหรือว่านั่นคือการอดกลั้น
7 นาที โอ้
เรื่องที่นายพูดถึงสมาชิกคนอื่นในทีมนะ พวกเขาใกล้จะมายัง
โอ้โอ้มีดิมี2 คนแน่พวกเขาน่ากำลังล่าอะไรบางอย่างอยู่แต่เธอชอบเขาแน่ลำดับแรกวีเลย
เออ
เอื้อย เอื้อยเซาเด้เซาเด้ออย่าหาเฮ็ดจั่งซี้ต่อหน้าอีพ่ออีแม่เฮาเลย
โอ้ What?
ถึงกระนั้นฉันก็ไม่รู้สึกอะไรอยู่ดี
โอ้
คือว่า ผมได้ยินมาว่าพายุแห่งความตายเป็นพิษทั่วทั้งโลกนี้นะคืนนี้ผมว่าเว้นการล่าก่อนดีกว่าไหม
โอ้พระเจ้านี่ใครเนี่ย
โอ้
ไม่ต้องห่วงผมเอ็นแต่ผมรู้นะว่าคุณจำจดหมายเยอะ <laughs> ก็เห็นได้ชัดเลยว่ามีความเคารพซึ่งกันและกันมากเลยแต่ความลับก็คือเอาจริงๆนะฉันชอบเธอมากเลยอย่าไปบอกเธอนะ
ว่าแล้ว What?
<laughs> จะบอกว่านี่
ไม่ผมบอกก็ไม่
แล้วก็ยังมีเจผู้นำของเรา
เอ็น นายไร้ค่าและอ่อนหัด และถ้าบริษัทอนุญาต
กลัว
ฉันจะฆ่านายเอง
โอ้
เจสุดยอดมากเฮ้ยให้ฉันมาเธอทัวร์นะข้างนอกกำแพง กองซากศพอะไรประมาณนั้นน่ะและในนี้คือปุ่มปิ๊บปิ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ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 ๊บ
ว่าไม่ใช่กำแพง
นี่ไม่ใช่
ว่าไม่ใช่ปุ่มแล้วนะ
แค่ยานลงจอดนะ
มันน่าจะเป็นยานอวกาศ
แต่เป็นยานอวกาศ
เออใช่ใช่
สิ่งนี้สามารถบอกพวกเราออกจากโลกได้
ก็นะมีไม่กี่คนที่ใช้ขีปนาวุธนี่เป็นเพราะว่าไม่มีใครเคยสอนเราเลย
ว่าแล้ว เอ้า
ไม่ ฉัน พวกโดรนคนงาน เราสามารถทำงานร่วมกับพวกเขาได้เพื่อแก้ไขเจ้าหนี้แทนการฆาตกรรม และ ทำไมพวกเราถึงทำเรื่องสำคัญนั้นอยู่ล่ะ
เอ้า
ถ้านอกจากการล่าแล้วนะก็ทาน้ำมันอุ่นๆหวานๆเพื่อไม่ให้ตัวเองร้อนเกินไปแล้วตาย
What?
ฉันว่าฉันแค่อยากจะมีประโยชน์เหมือนเขามั่งอะฉันได้รับงานมาแล้วก็ต้องพยายามทำให้เต็มที่
แล้วลองดูความเคารพที่นายได้ดิ เอ็น
What?
นายคิดจริงๆเหรอว่าบริษัทจะไม่ตัดหางปล่อยวัดไงเมื่อคนงานทั้งหมดตายแล้ว
โอ้คุณพระนี่เธอแปลกจริงๆนะเนี่ยทำเอาฉันตื่นเต้นเลยแต่มันไม่สนุกถ้าทำตามกฎหรอกเหรอ
โว้โว้โว้ โว้โว้
นี่ไงพวกเขามาแล้วโย่
ไอ้โง่ มันหนีไปแล้ว
What?
โย่คือว่าฉันเห็นที่นั่นน่ะมีคนงานด้วยและฉันก็อยากจะปั้นลูกโป่งพอดีเลยเออที่นี่มีอะไรเหรอ
ความรับผิดร่วมกันของพวกเราต้องมาสะดุดล้มเองน่ะสิ
What?
บอทปัญญาอ่อน ฮัลโหล
ดูแล้ว
นายคิดจริงๆเหรอว่าบริษัทจะไม่ตัดหางปล่อยวัดไงเมื่อคนงานทั้งหมดตายแล้ว
โอ้
ไว้เอ้ย
แกตายแล้วไอ้หน้าโง่ กำลังรีบูต โอ้ คุณรู้ไหมว่าผมเผลอทิ้งอาวุธอันตรายมากๆเอาไว้ขอโทษครับผมกำลังจัดการ
โอ้ วาย
น่าสงสัยจริงๆ
ฮ่าฮ่าลาก่อยละพวก
ลาก
พระเจ้าอะไรกันวะเนี่ยฉันอยากจะให้ภรรยาและลูกของฉันได้ยินเรื่องนี้กันจังเลยนะโอ้ยนะ
จวยเอ้ยปิดมันปิดมัน
ไงเพื่อนๆแบ่งให้ฉันด้วยดิฉันรักดัมมี่แต่เดี๋ยวไม่สิฉันจำเป็นต้องฆ่าทุกคนอยู่ดี เรนเช็ค
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันมันคือไพ่รัมมี่จริงๆล่ะนะ
ชอบ
ดูสินี่มันเป็นครั้งแรกเลยเนี่ยที่ฉันได้คุยกับเธอคือฉันอยากจะพาเธอไปกินลาบแซ่บ
What?
ไฮโดรลิกสวยดีไหมล่ะลูกรัก
โอ้
ลูกทำอะไรลงไป
ครั้งนี้ฉันไม่พลาด
ฉันขอโทษฉันชอบเวลาที่พวกเราได้อยู่ด้วยกันจริงๆนะแต่ฉันจะปล่อยให้เธอทำอย่างนั้นกับวีไม่ได้
ช่างมันดิพ่อหลบไป
อูซี่ลูกพาโดนสังหารมาที่นี่แล้วประตูพ่อล่ะ
ตอนนี้มันไม่ใช่เวลาหนูทำผิดพลาดในขณะเดียวกันที่หนูกำลังจะแก้ไขหลบไปพ่อ
ว้าว
พ่อเล็งแล้วยิงเชื่อหนู
ว้าวว้าว
พ่อ
ปิดนะ
ว้าวเอ็น ฉันฝันไปหรือนายทำบางสิ่งที่มีประโยชน์กับคนอื่นเขาแล้วนะ
ไม่เสียแรงที่ฉันพยายามสอนเธอมาเป็นเดือนเลย มันได้ดีมากเอ็น
คุณจำชื่อผมได้ด้วยเหรอ
เพดานระบายอากาศพวกนี้จะพาเราไปหาพวกโดรนกลุ่มสุดท้ายได้ด้วยแต่ข้าน้อยสุดกินขีปนาวุธ
นั่นแหละทางนาย บริษัทจะต้องชอบสิ่งนี้
โอ้
เมื่อกวาดล้างอาณานิคมนี้ เราจะสร้างทีมชั้นนำในไตรมาสนี้อย่างแน่นอน นายรู้ไหมว่าหมายถึงอะไร ปากกาแบรนด์
โอ้ว้าว
อยากจะซื้อแบบปากกา
ฮะ ฮะ ฮะ
อยากซื้อแบบปากกา
ฮะ คุณรู้ไหมไม่ใช่ว่าผมอดใจไม่ไหวที่จะฆ่าพวกนี้หรอกนะแต่ว่าที่จริงแล้วพวกเราก็อาจจะไม่ต่างจากพวกโดรนคนงานหรอกแต่นี่แค่ความอยากรู้อยากเห็นของผมนะคือเรารู้จริงๆไหมว่า
เออ
บริษัทนี้มีแผนจะทำอะไรหลังจากที่พวกเราทำงานเสร็จแล้วครับ
อะไรนะครับ
โทษทีนะ
โอเคก่อนหน้านี้มีคนงานมาบอกผมว่าเขานั้นสามารถซ่อมยานของพวกเราได้และจะทำให้เรานั้นได้ออกจากโลกนี้แต่ว่านะคือว่าแบบว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันผิดกฎนี่ แต่มันก็ทำให้ผมเกิดคำถามว่าทำไมฝั่งเราถึงมีแค่ทางเดียวให้เราไปกันล่ะ
เดี๋ยว
ก็คุณรู้ไหมคือผมรู้สึกว่าแบบบริษัทเขาไม่ได้รักหุ่นยนต์จริงๆหรอกแค่ว่ามองพวกเราเป็นแค่หุ่นยนต์เท่านั้นเองน่ะ ผมกำลังทำผิดมหันต์อยู่แต่ก็ยังดีที่ผมได้ระบายมันออกมานะ
ไม่มีทางนะคู่หู
นะ
ไม่นายถามเรื่องบริษัท ในที่สุดฉันก็จับไต่นายได้นะ โดนคนงานเสียเอ็นไปแล้ว บริษัทจึงส่งเรามา
No no no
ฉันไม่ชอบเห็นนายเสียหายหรอกนะ
ขอบคุณครับเจคอยห่วงผมเสมอ คุณเจ๋งมาก แม่งเอ้ยฉันขอโทษเรื่องที่ทำเกมไพ่ของพ่อจะพังนะเพราะนั่นทำให้พ่อเจอไม่ถูกคอกัน
และฉันทำให้นายกบฏเหมือนวัยรุ่นขี้โมโหที่ทำให้ฆ่านาย และนายก็พยายามจะฆ่าฉัน ดังนั้นศีลธรรมจึงเรียกว่าดิว
เดี๋ยว กี่นาทีแล้ว ว่านาน โอ้
สำหรับบันทึกนะ นั่นเป็นการเปิดศึกที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ นั่นพอทำให้นายอยากเปลี่ยนฝั่งไหนล่ะ
โอ้
จะให้ฉันเปลี่ยนตอนนี้มันก็ไม่ได้แล้วล่ะ
ไม่ได้ละ
ขอบคุณที่ให้ข้อผูกมัดฉันนะ
ไม่มีอะไรผูกมัด แกเพิ่งฆ่าคนไปมากมายไอ้โง่
นั่นแหละโคตรยุติธรรมเฮ้ยฉันทำพลาด
โอ้
เออ
เออช่างแม่ง
ในทำนองเดียวกันกับที่นายจะแก้ไข
โอ้ปาเจแล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันชอบทำอะไรก็ได้
เอออ่า เออ
โอ้วะ
ตายพวกเขาถึงจุดอพยพของพวกเราแล้วแต่ถ้าเกิดเราสร้างประตูด่วนแล้วก็นะ
โอ้โห เจอเลย กูนี่เลยสร้างประตูอย่างเดียว
นี่พวกนายล้อเล่นปะเนี่ย พวกนายคือ
เออ
WDF หรือเปล่า ปกป้องสิวะ
ลูกผม
เอาจริงดิ
ดูวะ โอ้โห มังกรชัด โอ้ โอ้ที่ได้
วางผู้ชายน่าดึงดูดตามอัตภาพนั้นลง
โอ้โห
เออโอ้
ทักทายอย่างเดียว
เจ คุณน่ะค่อนข้างที่จะใจร้ายกับผมบางครั้งแล้วผมหวังว่าคุณจะไม่ทำมันอีกนี่ก็แค่วิจารณ์เชิงสร้างสรรค์นะ
เออ เออ
แจม
มาแล้ว
แหน
ขึ้นชื่อว่าพวกทรยศมันก็ต้องอยู่ในที่ที่มันสมควรอยู่สิ
อยากทักทายอย่างเดียว เออ
เหรอ
โอเคนายจะเอาคนไหน
วะ
เจเธอขอร้อง
แย่จัง โชคดี
โชค ว้าว
ฮะ โอ้ สู้ๆนะ
โอ้
ฮะ
เดียว โอ้
ให้ตายเถอะสินค้าที่ผลิตมาอย่างดีรับประกันความทนทานของผลิตภัณฑ์ JC Jensen
ว่าทักทายอย่างเดียว
ฮะ
มีชื่อ ครับ โอ้พ่อ โอ้
ใจผมกำลังอยู่ในความสับสนอย่ามองมานะ
โอ้ พ่อ ฆ่าอย่างเดียว โว้ โอ้ ว่าต่อสู้ ดูแบบนี้ อย่างชอบจังเลย พูด นะ
อูซี่ ฉันขอโทษจริงๆนะแต่ชาตินี้ก็ขออย่าให้มีใครจำเลย
อิวอะไรวะเนี่ย
ว้าว
เธอมีความกล้ามากนะสำหรับเครื่องปิ้งขนมปังที่แทบไม่มีประโยชน์ ฉันเคยถูกเหยื่อโต้กลับมาก่อน แต่วิญญาณของเธอนี่ดูท่าจะ
ว้าว
เจ็บ อ้าพระเจ้ากำไรไตรมาสที่สี่แม่ของผู้นำบริษัทถอย
ว้าว
ศัพท์เฉพาะอีกคำเดียวฉันยิงแน่
หุ้นส่วนตราสาร
ชอบว่ะ โอ้โห
โอ้โหพระเจ้าช่วยอูซี่นะมันบ้าไปแล้วอะ
โหบ้าจริง
แล้วคุณก็
ไม่นะผมเอ็นหุ่นยนต์สังหารที่ช่วยพวกคุณให้รอดเลยอ่ะเฟี้ยวฟ้าวไหมล่ะตอนเนี้ย
ว้าว เอา
หนูพาโดรนสังหารมาที่นี่โดยไม่ได้ตั้งใจ แต่พ่อเลือกที่จะปล่อยหนูให้หนูตาย แทนการที่จะเชื่อในตัวของหนู และนั่นไม่ใช่คำพูดเกินจริงของวัยรุ่นขี้หงุดหงิดเหมือนหนูที่บอกว่าไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ปุ๊บ
หนูจะช่วยทุกคนเองพ่อ
เอา
หนูจะขับไล่ตัวเอง
ว่าแล้ว
ไปกันเถอะเอ็น ทุกคนที่นี่ขับไล่ฉัน
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับคุณพ่ออูซี่
โอ้โห
ปาก
อยากชอบว่ะ เดี๋ยววะ ท่าน
ฉันจะเข้าร่วมเธอนะถ้าเกิดตะวันไม่ฆ่าฉันน่ะและเธอเนี่ยก็จะเติบโตเป็นคนสำคัญของโลกนี้
แทบรอไม่ไหวแล้วที่จะได้ฆ่ามนุษย์ทุกคน พวกหุ่นยนต์คลาสสิกอะไรนั่น ฉันหวังว่าพวกเขาจะได้อยู่บนโลกที่สวยงาม เพราะพวกเรามาหาพวกเขาแล้ว
What? โอ้ชอบอ่ะ เครดิตจบคลิป ก็ผมขอจบคลิปนี้นะผมก็วันนี้ผมอาจจะดูmurderdrones EP 1ไม่ได้ดูกันนานเว้ยแบบโอ้โหหายไปนานมากเว้ยก็เป็นการ์ตูนเรื่องนึงที่ผมค่อนข้างจะชอบนะเพราะว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับเพราะว่าอยากจะสนับสนุนช่องหรือว่าค่าเน็ตนะครับผมก็ไม่มีอินเทอร์เน็ตก็ใช้เลยนะครับผมก็วันนี้นะครับด้านล่างนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมก็ใครที่อยากจะดูคลิปของพี่เมงนะครับผมก็จะลงลิงก์ด้านล่างไว้นะครับของ Original ของทั้งคลิปทั้งคลิป Production นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับก็ขอจบคลิปนี้บ๊ายบายตามนี้คือจบ